สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ tnn ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นอยากจะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่า ทุกวันนี้เนี่ยสุขภาพดีเริ่มต้นได้ด้วยตัวของเราเอง เราจะเห็นได้ว่ามีคำแนะนำที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมากมายหลากหลายทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำเรื่องของการเสริมสร้างดูแลสุขภาพของตัวเราเองคำแนะนำในการป้องกันโรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคร้ายที่เป็นอันตราย ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งที่ในเวลานี้เนี่ยฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกไปมากมายทีเดียว แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงมะเร็ง เอาเข้าจริงๆอะค่ะ เราสามารถที่จะดูแลป้องกันตนเองจากมะเร็งได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมของการดูแลสุขภาพทั่วไป ในขณะเดียวกันก็ต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง ตรวจสุขภาพอยู่เป็นประจำ รวมถึงตรวจคัดกรองมะเร็งเป็นประจำด้วยเช่นเดียวกัน แต่ละเรื่องที่ว่ามานี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำยากจนเกินไปใช่ไหมคะ ติดตามรายละเอียดไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
มะเร็งถือเป็นโรคร้ายที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยด้วยสาเหตุที่หลากหลายนะคะหนึ่งในนั้นก็คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่ที่ถือเป็นโทษต่อสุขภาพร่างกายในทางการแพทย์ก็เลยมีข้อแนะนำให้ระวังและเลิกพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่หรือการดื่มเหล้ากินอาหารที่มีไขมันสูงอาหารแปรรูปอาหารแช่แข็งอาหารกระป๋อง เครียดจัดนอนดึกกินดึกไม่ชอบกินผักผลไม้เน้นหนักประเภทเนื้อแดงผ่านความร้อนสูงชอบกินอาหารปิ้งย่างอาหารทอดน้ำมันเยิ้มๆกลั้นปัสสาวะบ่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งก็ควรต้องทำการปรับพฤติกรรมดังนี้ค่ะ เลี่ยงการสูบบุหรี่งดดื่มสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะถือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดมะเร็งตับและมะเร็งช่องปากเลี่ยงอาหารรสจัดอาหารหมักดองเพราะเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร เลี่ยงอาหารประเภทเนื้อสัตว์รมควันปิ้งย่างทอดจนไหม้เกรียมการกินอาหารปิ้งย่างบ่อยๆหรือกินเป็นประจำต่อเนื่องอาจเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับค่ะ เลี่ยงการรับมลพิษฝุ่นควันสารพิษสารเคมีเสี่ยงมะเร็งปอด เลี่ยงการได้รับแสงแดดจัดหรือแสงแดดโดยตรงโดยไม่ได้รับการป้องกันนานเกินไปเนื่องจากความร้อนสูงและรังสี UV ที่เป็นอันตรายต่อเซลล์อาจทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย โรคมะเร็งมักไม่มีอาการแสดงแน่ชัดในระยะเริ่มแรก กว่าจะแสดงอาการผิดปกติ เซลล์มะเร็งก็อาจจะลุกลามและเข้าสู่ระยะท้ายๆ ส่งผลทำให้รักษาได้ยากขึ้น โอกาสเสียชีวิตของผู้ป่วยก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตและความเจ็บป่วยจากโรคมะเร็ง การตรวจคัดกรองโรคมะเร็งต่างๆ จึงเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดค่ะ มะเร็งควรคัดกรองแม้ไม่มีอาการ มะเร็งเต้านมแนะนำให้ตรวจแมมโมแกรมในผู้หญิงอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป มะเร็งปากมดลูก แนะนำให้ตรวจคัดกรองในผู้หญิงอายุตั้งแต่ 21 ปีขึ้นไป โดยอาจตรวจด้วยวิธีการ Pap Test หรือ HPV Test มะเร็งลำไส้ใหญ่ แนะนำให้ตรวจคัดกรองในผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป โดยจะมีวิธีการตรวจโดยการส่องกล้องลำไส้ใหญ่และการตรวจอุจจาระค่ะ มะเร็งต่อมลูกหมาก แนะนำให้ตรวจคัดกรองในผู้ชาย อายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไป โดยใช้วิธีการตรวจค่า PSA ในเลือด มะเร็งอื่น ๆ ที่มีการตรวจคัดกรอง ก็เช่น มะเร็งตับ มะเร็งปอด คำแนะนำในปัจจุบันก็ยังให้ทำเฉพาะในกลุ่มที่มีความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ